สวัสดีหัวหิน ดูโรงแรมติดทะเลเลย เหมือนแบบถ่ายภาพใต้น้ำได้เลย วิวดีมาก บรรยากาศโคตรโอเคเลยเอาจริง เป็นแบบ outdoor เลยอ่ะ สวัสดีครับ ดุยจากถูกกลางแพงพาเที่ยวนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดหัวหินนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่จังหวัดประจวบ
เอาเหรอประจวบใช่ไหมปกติแล้วก็แบบคนก็จะพูดว่าหัวหินหัวหินหัวหินมันเราก็นึกว่ามันมันเป็นจังหวัดไปแล้วไง ซึ่งถูกกลางแพงพาเที่ยวอ่ะเราก็จะพามาเที่ยวที่ถูกก่อนนะวันนี้ก็คือเป็นที่แรก มาอยู่หน้าโรงแรม cloud 9 หัวหินแล้วนะครับ โรงแรมมันเป็นกึ่ง hotel นะครับ เป็นกึ่งโรงแรม ราคาที่เนี่ยตกอยู่ที่แบบ ถ้าเกิดเป็นพวกแบบ hotel หรือว่ามานอนคนเดียวก็คือเริ่มต้นที่ สามร้อย บาท แต่ห้องที่เรามาพักอะประมาณราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
ทางเราจะใช้เป็นโค้ด door lock อะค่ะ ให้แทนคีย์การ์ดหรือกุญแจนะคะ
อ๋อ เป็นแบบรหัสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้องกันดีกว่านะ ครับ
room code ที่ส่งให้จะเป็นรหัสเปิดเข้าห้องนะคะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวอยู่ในนี้ละ พี่เขาจะส่งมาให้ในไลน์แล้วครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เขาให้มาเป็นแบบรหัสของทางโรงแรม แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย นี่ นี่ก็เข้าห้องได้เลยนะครับ โอ้โห ดูวิวดิทุกคน วิวดีมาก วิวทะเล คือแบบเห็นด้วยตาก็คือสวยกว่าในกล้องอยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับโอ้ยมีน้อง มีน้องอุ่งด้วย ห้องแบบน่ารักมากนะครับ แบบในราคาแบบ
เป็นแบบมินิมอลอะเนาะ
มินิมอลมินิมอล อันนี้มีเซฟด้วยนะครับ เซฟยังมินิมอลเลยครับ ห้องนอนแบบมินิมอลน่ารักมากนะครับ
มีเมฆก็
มีก้อนเมฆให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมอะเหมือนเคยเล่นอยู่นะ Hi Google
โปรดรอสักครู่ระหว่างเชื่อมต่อ
อ่า
เห็นไหมอันนี้ผมเคยเล่น
ไวไฟ
เตียงนอนค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ
นิ่มดีว่ะ
นิ่มตอนนี้ครับเราออกมาหาอะไรกินแถวแถวโรงแรมนะครับ ซึ่งแบบโรงแรมก็ไม่ไกลจากที่ของแหล่งของกินเลยอ่ะ นี่หอยทอดมา
จ้ะ
นี่หอยทอด โห น่าจะกรอบมาก อืม
เป็นไงอ่ะสด
ร้อน
สด
ห้องเดอะแกนซีวิวนะครับ มันก็จะเป็นแบบวิวทะเลใช่ไหม
ก็คือกาแฟก็มีให้ชง
ใช่กาแฟก็มีด้านนู้นไง ด้านนู้นก็จะมีแบบบริการตัวเองมีกาแฟมีแบบมีขนมปงขนมปังแล้วก็บริการน้ำด้วยตัวเองได้เลย เพราะว่ามันเป็นแบบ hotel กึ่งโรงแรมนะครับ
นี่นะครับเราไปเช็คอินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูห้องกันนะครับ ว่า Aleenta หัวหิน Pranburi เป็นยังไงนะครับ นี่วิวทะเลดูดิ โห คือ feeling มันจะแตกต่างจากข้างล่างเลยนะฮะ ห้องกว้างมากเลยทุกคนดูดิ ดูความกว้างมันดิ คือแบบใครแบบอยากนั่งชิลๆก็แบบนั่งตรงนี้แล้วก็แบบดูทะเลได้เลยนะ นี่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้เขามีกระเป๋าให้ด้วยนะ เนี่ยเอาไว้แบบไปแบบเดินริมชายชายหาด
เอาไว้ไปเดิน
แล้วก็มี ชุดนอน ปกติไม่เคยเห็นชุดนอนแบบตามโรงแรมเลยนะ นี่เป็นแบบที่แรกที่เคยเห็นเลยชุดนอนเนี่ย เป็นแบบ outdoor เลยอ่ะ ข้างแบบเห็นข้างบนด้วย แต่ feel มันก็จะเป็นแบบมีต้นไม้ด้วยแบบโอ้โห ดูดิ นี่ประตูอะไรนะ เออ เฮ้ย
คือ
มันคือประตูที่แบบสามารถอาบน้ำแล้วก็เปิดประตูแล้วก็เห็นวิวทะเลได้ด้วยเดี๋ยวดิ
เปิดแล้วก็แบบ
โห ดูดิ วิวมันแตกต่างจากตรงที่เรามองมากเลย ตรงที่เรามองมันแบบเป็นมุมข้างไง แต่ตรงนี้มันเป็นแบบ มุมกว้างอ่ะ มันเป็นเหมือนพาโนรามาเลย กว้างมากแล้วก็คือสามารถมาว่ายน้ำตรงนี้ได้ แล้วก็เห็นวิวไปด้วย อากาศแบบดีแล้วคนไม่เยอะเลยนะ เอาจริง ที่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือน private นิดนึง แล้วโรงแรมก็แบบอยู่ติดหาดเลยอ่ะดูดิ เออ โบมาเร็ว นี่โบมาแล้ว นี่ครับทุกคนที่คนแบบเรียกว่าโบ หมาทุกตัวจะชื่อโบหมด เชื่องมากเลยอ่ะจริง อ่าเดี๋ยวแง่งเข้าให้ <laughs> เดี๋ยวขอตัวไปเดินเล่นก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้อาบน้ำเตรียมจะนอนแล้ว เพราะว่าเมื่อเย็นอ่ะฝนตกเกือบวิ่งเข้าที่พักไม่ทันเลยอ่ะ เออ นี่เราก็ทำตามสัญญาแล้วนะ นี่เปลี่ยนชุดมาเป็นแบบชุดนอนที่แบบเขาเอาไว้ในห้องตรงตู้ตรงเนี้ย
นี่ เออ
ชุดมันเหมือนแบบชาวเลเลยนะดูดิ
อืมเหมาะกับแบบ
ผิวๆถ้าผิวๆเหมาะกับการมาทะเลแบบนี้เลย
feel ทะเลเออ
เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีครับ อันนี้วิวตอนเช้านะครับ กับห้องที่แบบเห็นวิวทะเลแบบนี้ ราคามันตกอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
อากาศดีมาก
บรรยากาศโคตรโคตรโอเคเลยเอาจริง เออเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะ เนี่ยข้าวและอาหารอยู่ตรงนู้น โรงแรมสามารถเลือกได้ทั้งหมดสองอย่างนะครับ เป็นแบบอาหารแบบเมนูมาให้เลือกสองอย่างต่อคนนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ที่สามแล้วนะครับ ก็คือที่แพงที่สุดในทริปนี้ของเรานะครับทริปหัวหินนะครับ แล้วก็เข้าไปเช็คอินข้างในเลย โอ้โห
Rooftop ด้านบนนะคะ เราจะเปิดคำสั่งจากรีโมทตรงนี้นะคะ
มันมีบันไดขึ้นมาด้วยอ่ะ ดูดิ
ห้องบนนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็สระว่ายน้ำก็จะใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
อ๋อ มีสระว่ายน้ำวันนี้ด้วย นี่โห ดูดิ สวยงามมาก feel แบบเหมือนแบบถ่ายภาพใต้น้ำได้เลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ อันนี้มีห้องนอนไหมครับ ผมยังไม่เห็นห้องนอนเลยอ่ะ
ห้องนอนจะอยู่
อ๋อ ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่มันก็ทะลุตรงนู้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ตรงนี้ทะลุได้เหมือนกันค่ะ แต่ตรงนี้ก็จะมี
ห้องนอนกว้างมาก เตียงใหญ่มาก king size เลยอ่ะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ห้องสบายมากจริงๆ บอกเลย ที่นี่โปรโมชั่นตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ห้องอ่ะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ นี่มีบ่อนวดด้วย ใหญ่มาก มีเครื่องนวดให้ด้วย อันนี้น่าจะแบบหลายหมื่นอยู่อะ นี่ตอนนี้เรามาอยู่รอบๆโรงแรม Kundala Resort แล้วนะครับ แล้วก็มีม้าให้ขี่ด้วย เดี๋ยวไปถามพี่เขาดีกว่าแบบอยากขี่อ่ะ ไม่เคยขี่เลยจริงๆ นี่ครั้งแรกเลยนะรู้เปล่า โอ้ย อ่ะขวา ขวา ชิลมากทุกคนเมื่อกี้อะขึ้นไปขี่ม้ามาครั้งแรกแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นมาก แล้วก็เนี่ยมีกิจกรรมพี่เขาก็แบบพาเดินพาทำนู่นทำนี่ แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีแบบคนเล่นเห็นปะดูโรงแรมสิแบบติดทะเลเลย ว่ายน้ำในห้องนะครับโห แดดเพิ่งร่มนะครับ มันน้ำมันก็เลยแบบ
อืม อุ่นๆเลย
ร้อน อุ่นๆร้อนๆนะครับ นี่ดูบรรยากาศสิทุกคน เห็นวิวทะเลแบบฟินอะว่ายน้ำไปดูวิวไปอะฟินแน่นอนอันนี้ ที่ Kundala นะครับ มีอาหารแบบ ให้กินด้วยนะครับ ตอนเย็นก็คือเราไม่ต้องออกจากโรงแรมเลยนะครับ ก็กินในโรงแรมได้เลยนะ
อืม นั่งดูวิวทะเลไปบรรยากาศดีมาก
เออนั่งดูวิวทะเลได้ด้วย นี่มาแล้วอาหารเย็นนะครับ
ก็คือ
กุ้งตัวใหญ่มาก
ตัวแบบ
นี่อันนี้ น้ำยาปูนะครับ
อืม
แกงปู
อืม
โหดูปูเป็นตัวแบบตัวเน้นๆเลยอ่ะน่ากิน ปูสดนะ
อ
อืมื
ม
ผัดไทยอ่ะเป็นแบบน้ำตาลโตนดใช่ไหม
ใช่
ที่เนี่ยมีมะม่วงเป็นเครื่องเคียงด้วยอ่ะ
อืม
อืม หอม
อืมอร่อย
โอ
อืมเยิ้มเล้ยนะ
ไม่เคยเห็นแบบเนี้ย อืม อร่อย มันมีกลิ่นชีสด้วยอ่ะ อือหือ
อืม
อืม ขนมจีบที่นี่เขาก็โอเคเหมือนกันนะ ขึ้นชื่อเหมือนกัน ไส้แน่นมากดูเลย
อืม
อาหารเช้าที่ Kundala นี่คือดีมากพูดเลย ไม่เคยรู้สึกว่ากินอาหารเช้าแล้วแบบฟินขนาดนี้
คือครบอ่ะ
ครบและอร่อยมากจริงๆ
จบแล้วนะครับ ถูกกลางแพงพาเที่ยวหัวหินของเรานะครับสำหรับ สาม ที่ที่เราไปพักมาก็จะมีที่ cloud ไนน์ จะเป็นที่ถูกนะครับ ที่ Aleenta จะเป็นที่กลางครับ แล้วก็ที่แพงก็จะเป็นที่ Kundala ใช่ไหมทุกที่อ่ะก็จะมีความแตกต่างของเขาไปหมดเลยนะครับ ซึ่งที่ cloud ไนน์ ใช่ปะมันก็จะมีแบบเราสามารถเดินออกไปกินข้าวได้ แต่เราอาจจะเห็นวิวจากห้องไปถึงทะเลเหมือนกันนะ แต่มันจะเป็น feel ที่แบบไกลๆอ่ะ เออ ส่วนที่ Aleenta มันจะแบบเป็นห้อง sea view เห็นทะเลแล้วก็สามารถเดินลงมาได้เลยอันเนี้ย ส่วนที่สุดท้ายก็คือที่ Kundala อันเนี้ยแบบโคตรดีบอกเลย มันมีสระว่ายน้ำข้างบนห้องอ่ะ ซึ่งแบบมันสามารถถ่ายย้อนขึ้นไปได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นกระจกอยู่ช่วงนึงอ่ะ มันว้าวมากแล้วมันเป็น signature มากอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งของ Kundala ก็จะเป็นอาหารเช้าแล้วก็อาหารค่ำของเขาอ่ะ กุ้งอ่ะตอนค่ำอ่ะเขาสดมากเลยนะ
อาหารทะเลสดมาก
เออเหมือนแบบจับขึ้นมาแล้วก็เอามาให้เรากินเลยอะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ egg Benedict ที่เราแบบชอบมากตอนเช้า มันจะเป็นแบบปกติเขาจะเป็นแบบไข่ลวกโปะบนขนมปังใช่ไหมอันนี้เขาจะเป็นไข่ดาวกรอบๆแบบโปะขนมปังเว้ยซึ่งเราไม่เคยเจอเลยที่ไหนอะ ราคาแบบแพงหน่อยแต่แบบได้ของกินแบบโคตรดีเลย แล้วก็ห้องส่วนตัวห้องกว้างมากนะมันมีห้องแบบแยกเลยนะสามห้อง ก็คือห้องนอนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องที่แบบดู
อ่าคนว่ายน้ำข้างบน
ดูใต้น้ำเออ ใครที่แบบมาส่วนตัวอะไรเงี้ยก็สามารถไปเลือก เลือกแบบที่พักในแต่ละที่ที่ตัวเองชอบได้เลยอะไรเงี้ยอย่าลืมกด subscribe ติดตามด้านนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามติ๊ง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 ตรงนี้ด้วยนะครับบ๊ายบาย